สวัสดีครับ นี่คือเครื่องปั่นนะครับ ของ Tefal นะครับผม อ่าก็เป็นพี่สาวแถวบ้านนะครับเขามาให้ซ่อมนะครับเขาบอกว่ามันไม่ติดนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเป็นที่อะไรนะครับ อ่าลองเสียบปลั๊กดูนะครับ แล้วก็ลองเปิดเครื่องดู ไม่ติดจริง ๆนะครับ เครื่องนี้ต้องบอกก่อนว่ามันต่อมันต้องต่อ มันต้องใส่ถ้วยข้างบนนะครับ ถึงจะเปิดติดนะครับ นี่นะครับผม มันเป็นเหมือน safety มันนะครับ แต่จริงๆผมก็ไม่ได้มองว่ามันคือ safety นะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ อันนี้ก็คือผมก็ทำเครื่องแรกเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับ อันนี้วัดสายนะครับว่าไม่มีขัดในนะครับ ทั้งสองเส้นเลยนะครับ อ่าไม่มีขัดในต่อมานะครับ นี่นะครับผมผมจะวัดไฟเข้านะครับ เสียบปลั๊กแล้ววัดไฟเข้าก็มีไฟออก สองร้อยยี่สิบ กว่าโวลต์นะครับ หน้า contact ผมเห็นหน้า contact ดำนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจสั่งอะไหล่มานะครับ แต่จริงๆผมไม่ได้เช็คละเอียดนะครับว่าขากดมันอะสึกนะครับทำให้ตัวเนี้ยกดไม่สนิทแล้วก็ไหม้นะครับ เนี่ยครับผมเลยจับปลักคีบต่อตรงดูว่าติดไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าติดไหม อ่านี่ติดนะครับผมต่อตรงติด ผมก็เลยตัดสินใจสั่งอะไหล่ผมไม่ได้ดูละเอียดว่า อ่าขาที่ไปกดมันอีกทีนึงอ่ะ จะสึกไหมนะครับ นี่ก็สั่งอะไหล่มาแล้วนะครับ ตัวเนี้ยคือตัว limit อ่าหน้า contact ที่เวลาต้องใส่ถ้วยข้างบนนะครับ แล้วก็ล็อกถึงจะติดนะครับ อ่าแต่ขามันสึกนะครับ จริงๆเราจับต่อตรงก็ได้นะครับ ต่อตรงก็คือต่อสายตรงไม่ต้องผ่านบอร์ดนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับผมอะไหล่ใหม่นะครับ มันบอร์ดมันใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยบัดกรีขาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแค่ขาใส่บอร์ดเดิมนะครับ นี่นะครับผม ขาที่เสียหายอยู่ซ้ายมือนะครับ ขาที่ของใหม่จะอยู่ขวามือนะครับ ผม ขาใหม่เขาจะชโลมน้ำยาประสานมาด้วยนะครับ เหมือน เป็นจระบีลื่นๆ อีกชั้นหนึ่งนะครับ เคลือบไว้นะครับ นี่นะครับ ผมผมก็เปลี่ยนใส่ขาใหม่เรียบร้อยนะครับ ใส่ที่บอร์ดเก่านะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลองใส่ดูนะครับ เนี่ยผมใส่แล้วมันไม่ติดใช่ปะแต่จริงๆอ่ะผมลืมไปว่าต้องใส่ถ้วยแล้วอีกอย่างอ่ะ ขามันไม่ไปกดด้วย ใส่ถ้วยแล้วขาไม่ไปกดเนี่ย ผมให้ดูเนี่ยขามันสึกนะครับทำให้ไปกดตัวหน้า contact ได้ไม่เต็มที่ทำให้หน้า contact ไหม้จริงๆเนี่ยผมก็เลยจับต่อตรงไปเลยนะครับ ถ้ารู้งี้ไม่ต้องเปลี่ยนบอร์ดก็ได้นะครับ จับต่อตรงให้เขาเลยก็จบนะครับ แต่ผมเช็คไม่ละเอียดนะครับ ก็เป็นเครื่องแรกเหมือนกันนะครับ ก็ขออภัยด้วย เครื่องนี้ผมคิดเข้าไป ร้อยห้าสิบ ค่าแรงนะครับ แล้วก็ค่าบอร์ดก็ สามร้อย นะครับ ก็แคปส่งตามจริงนะครับ ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ Contact Cleaner ไว้ด้วยนะครับ ผมล้าง Air โฟร์ ไล่ความชื้นล้างบอร์ดล้างอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อ่าล้างคราบต่างๆนะครับ ผมก็สามารถใช้ได้นะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ยังมีชุดไขควงชุดเล็กหลากหลายหัวด้วยนะครับผมให้เลือกกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ มีหลากหลาย อ่าแบบนะครับผมมีหลากหลายอย่างนะครับผมในตะกร้านะครับ ก็สามารถกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับผมต่อมานะครับยังมีมันมัลติมิเตอร์ดิจิตอลด้วยนะครับผมสามารถวัด R วัด ไอ ซี วัดไดโอดได้นะครับผมวัดอุณหภูมิก็ได้นะครับ วัด capacitor ก็ได้นะครับผมก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ เป็นระบบดิจิตอลนะครับผมที่ผมซื้อมาใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ยังมีเทอร์โมมิเตอร์แบบไร้มือสัมผัสเป็นเลเซอร์นะครับผมเป็นระบบดิจิตอลนะครับ ก็สามารถยิงวัดได้ระยะไกลก็ได้นะครับผมสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องเอามือไปสัมผัสให้สะดุ้งนะครับ อ่า ก็กดที่ตะกร้าได้เลยถือเป็นการสนับสนุน support ให้กำลังใจผมไปในตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็อันนี้ประกอบเครื่องเรียบร้อยนะครับ ลองเปิดดูนะครับ ติดแล้วนะครับ จริงๆไอ้ตัว safety ตัวนั้นอ่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่ถ้วยข้างบนก็ได้ เพราะว่าเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ถ้วยข้างบนใบมีดก็ไม่มี ก็เปิดเปิดเปล่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับ อ่า ผมก็เลยจับต่อตรงไปเลยนะครับ นี่ครับ เวลาใส่ถ้วยมันก็จะหมุนตามอย่างนี้นะครับ อ่า เบอร์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เบอร์สองนะครับ ก็แรงขึ้นนะครับ เบอร์ศูนย์นะครับ ปิด อ่า เบอร์หนึ่ง เบอร์สองนะครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์ศูนย์ auto นะครับ อ่า นี่นะครับผมก็จบงานนะครับ เครื่องนี้คิดไปค่าแรงร้อยห้าสิบนะครับ ค่าอะไหล่ก็สามร้อยนะครับ ก็ชัดเจนแคปแคปส่งตลอดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ